โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับ IcyAlmondE ที่ไม่ได้ลงคลิป Minecraft มานานแสนนาน วันนี้นะครับเราจะมาสอนสร้าง Coffin Dance Meme ที่เจอกันเต็มโซเชียลเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ของที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เราจะเริ่มจาก redstone comparator redstone redstone torch แล้วก็จะมีขนแกะกับพรมนะครับ ซึ่งขนแกะกับพรมนี้เราจะสามารถทำเป็นสีอะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็ขุดพื้นที่ประมาณเป็นพื้นที่7คูณ3บล็อกลงไปใต้ดิน1บล็อกครับ แล้วก็วางขนแกะที่เป็นบล็อกไว้ห่างจากขอบข้างนอก2บล็อกอย่างนี้นะครับ ปัก redstone torch เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็วาง redstone อย่างนี้นะครับ หันไปทางด้านขอบวาง comparator ทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วก็ออกมาตรงนี้แล้วก็หันกลับมาใส่ขนแกะวาง comparator 2อันนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ redstone ข้างหลัง โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาพรมปิดเลยนะฮะ โอเค ถัดมาเราจะทำโลงนะครับ ซึ่งเราจะสามารถทำเป็นไม้อะไรก็ได้เลยนะฮะ อันนี้คือลืมหยิบ ประมาณนี้นะครับ ก็วางบล็อกไม้ไปตรงกลางของระดับที่เป็นขนแกะปกตินะครับ เสร็จแล้วเอา trapdoor รอบๆเลยฮะ อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ trapdoor อีกสีหนึ่งไว้ข้างบนอย่างนี้ฮะ โอเค เราเสร็จสำหรับตัวโลงกันไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตัวคนแบกกัน สำหรับตัวคนแบกนะครับ เราจะเริ่มจากการที่ วาง cauldron ไว้2อันนะครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ ใส่สีดำกับสีแดงนะครับ เราจะย้อม สี เสื้อนะครับ กางเกง แล้วก็รองเท้าไว้เป็นสีดำ เสร็จแล้วเราก็หยิบ เสื้อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ย้อมเป็นสีแดง โอเค เสร็จแล้วเราก็ สามารถ วาง armor stand ให้ ตามตรงพรมที่ ตรง ที่เป็นขนแกะเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอา เสื้อ กางเกงรองเท้าแล้วก็หัว สตีฟ ใส่ไปเลยฮะ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอา piston กับ piston กับ redstone torch นะครับ ออกมาแล้วก็ วางในทิศที่ให้ดัน armor stand เข้าไป ตรงโลงศพครับ แล้วก็ใส่ redstone torch ให้ดันเลยครับ ซึ่งพอมันดันแล้วเราก็ทุบมันออกได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเราสามารถทำแค่นี้ได้เลย แต่ถ้าเกิด ใครยังสงสัยอยู่นะครับ ว่าสีแดงไว้ทำอะไรนะครับ แล้วก็ เรามีไว้ ทำเป็นตัวถัดไปที่ ตัวที่มันจะเป็นตัวที่ เดินนำนะครับ แล้วก็หัน มาทางนี้ วาง comparator ออกมาทาง ขนแกะอันนี้นะครับ แล้วก็เอาพรมปิดรอบๆครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เสื้อสีแดง กางเกง รองเท้าแล้วก็หัวลงไปเลยครับ ก็จะเกิดเป็น Meme Coffin dance ที่สมบูรณ์แบบ โอเค ก็ เรียบร้อยเนาะ เอาไปทำกันได้เนาะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสอนทำ Meme Coffin dance ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง IcyAlmondE ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เย้